เขาพาภรรยาลับไปรับฟังพินัยกรรมของเมียที่เพิ่งตายแต่กลับต้องเผชิญความจริงที่ทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ แนวเมฆดำลอยต่ำ ลมเย็นพัดผ่านสนามหญ้า เม็ดฝนโปรยปราย เสียงฝีเท้ากระทบพื้นดินเปียก กลิ่นดินชื้นโชยเข้าจมูก โลงศพไม้โอ๊กวางเด่นกลางสุสาน รอบข้างเงียบสงัด นอกจากเสียงแผ่วเบาของบาทหลวง และเสียงสะอื้นเบาๆของแขกไม่กี่คน เขายืนอยู่ข้างโลงศพ สูทดำแนบเนื้อ ดวงตาแน่วนิ่งจ้องภาพเบื้องหน้า ไม่มีน้ำตาสักหยด หญิงสาวข้างกายแตะมือเขาเบาๆ นิ้วเรียวขาวเนียน ริมฝีปากแดงเรื่อ เธอใส่เดรสสีดำแนบลำตัว คอเสื้อเว้าลึกโชว์ไหล่ขาวเนียน อีกไม่นานทุกอย่างก็จบ เธอกระซิบ เขาเหลือบมอง แวบหนึ่งที่ริมฝีปากเขายกขึ้น รอยยิ้มจางๆที่ไม่มีใครเห็น ดินกลบลงบนโลงศพ เสียงกระทบดังแผ่วเบา ฝนเริ่มหนักขึ้น แขกค่อยๆทยอยออกไป มีเพียงเขาและเธอที่ยืนอยู่ ถึงเวลาแล้ว เธอกระซิบอีกครั้ง เขาพยักหน้า ร่างสูงเดินนำออกจากสุสาน มือกระชับมือหญิงสาวแน่น รถเบนซ์สีดำจอดรออยู่ริมถนน บอดี้การ์ดเปิดประตูให้ เขาพาเธอขึ้นรถ เสียงประตูปิดดังปัง เครื่องยนต์ทำงาน รถเคลื่อนตัวออกจากสุสาน ถนนเปียกน้ำสะท้อนแสงไฟ เธอเอื้อมมือแตะต้นแขนเขา เราจะไปที่นั่นเลยไหม เขาหันมองเธอ สายตาฉายแววพอใจ ใช่ รถพุ่งไปข้างหน้า ฝนยังตกไม่หยุด ท้องฟ้ายังมืดสนิท แต่คืนนี้ บางสิ่งกำลังจะถูกเปิดเผย รถเคลื่อนตัวไปบนถนนเปียกน้ำ ใบปัดน้ำฝนทำงานเป็นจังหวะ เสียงล้อบดกับพื้นถนนดังครืด ภายในรถเงียบ มีเพียงเสียงลมหายใจของทั้งคู่ เธอเอนศีรษะพิงเบาะ มุมปากยกขึ้นเล็กน้อย คุณดูสงบกว่าที่คิด เธอพูดเสียงแผ่ว เขาหันมองเธอแวบหนึ่ง ก่อนหันกลับไปมองถนน ฉันเตรียมใจไว้นานแล้ว เธอหัวเราะเบาๆ แล้วคุณคิดว่าเธอทิ้งอะไรไว้ให้บ้าง เขาไม่ตอบ นิ้วมือเคาะพวงมาลัยเป็นจังหวะ ข้างนอกฝนตกหนักขึ้น ฟ้าร้องเสียงต่ำ รถเลี้ยวเข้าไปในตรอกแคบ ไฟหน้าสาดไปกระทบอาคารหลังเก่า ตึกสีขาวหม่นมีคราบดำตามขอบหน้าต่าง ประตูไม้หนาหนักตั้งตระหง่าน เลขที่อยู่ด้านบนซีดจาง บอดี้การ์ดเปิดประตูให้ เขาก้าวลงมาสูดลมหายใจลึก หญิงสาวเดินตามออกมา ก้าวขึ้นบันไดสามขั้น มือเรียวผลักประตูเข้าไป ภายในเงียบงัน กลิ่นกระดาษเก่าตลบในอากาศ ไฟนีออนสลัวส่องลงบนโต๊ะไม้ ชายชรานั่งอยู่หลังโต๊ะ สูทเก่าดูหลวมโคร่ง แว่นตาหนาเตอะ เอกสารปึกหนึ่งวางอยู่ตรงหน้าเขา เชิญนั่ง เสียงแหบแห้งดังขึ้น เขาทิ้งตัวลงนั่งบนเก้าอี้ไม้ หญิงสาวทรุดตัวลงข้างเขา มือเธอลูบต้นขาเขาเบาๆ ชายชราปรับแว่นตาหยิบเอกสารขึ้นมาเปิด เสียงกระดาษเสียดสีกันแผ่วเบา พินัยกรรมของภรรยาคุณ ชายชราเงยหน้าขึ้น จ้องเขาผ่านแว่นหนา มีเงื่อนไขบางอย่างที่คุณต้องรับรู้ หญิงสาวข้างกายยกคิ้ว หันไปมองเขาอย่างแปลกใจ เขาเองก็ตกใจเล็กน้อย แต่ยังคุมสีหน้าเรียบเฉย เงื่อนไขอะไร ชายชราเหลือบมองหญิงสาว นิ้วเรียวชี้ไปยังเอกสาร ก่อนอื่นคุณต้องอ่านนี่ก่อน เขารับกระดาษแผ่นหนึ่งมา สายตาไล่ไปตามตัวอักษร แวบแรกมันดูเหมือนพินัยกรรมปกติ แต่เมื่ออ่านลึกลงไป มือเขาเริ่มสั่น หญิงสาวข้างกายโน้มตัวเข้ามาใกล้ เป็นอะไร เขาเงยหน้าขึ้นช้าๆ ริมฝีปากแห้งผาก มัน มันเป็นไปไม่ได้ สายตาเขาสั่นไหว ชายชราหรี่ตาลง แต่เป็นความจริง ข้างนอกฟ้าผ่าดังสนั่น แสงแลบเข้ามาทางหน้าต่าง เผยให้เห็นสีหน้าซีดเผือดของเขา หญิงสาวเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติ เธอเอื้อมมือไปคว้ากระดาษจากเขา แต่ชายชราดึงกลับ ขอโทษนะ เสียงแหบพร่าดังขึ้นอีกครั้ง แต่เธอไม่มีสิทธิ์รับรู้ หญิงสาวชะงัก ขมวดคิ้วแน่น ห้องทั้งห้องเงียบกริบ ได้ยินเพียงเสียงหัวใจเขาเต้นรัว เธอหันขวับไปมองเขา นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน เขาไม่ตอบ เพราะสิ่งที่เขาเพิ่งอ่านทำให้โลหิตในกายเย็นเฉียบ มือเขากำกระดาษแน่น ริมฝีปากแห้งผาก ดวงตาจับจ้องตัวอักษรตรงหน้า มันเป็นไปไม่ได้ ไม่มีทางเป็นไปได้ แต่ชื่อที่ระบุในพินัยกรรม มันชัดเจนเกินไป หญิงสาวข้างกายขยับเข้าใกล้ เธอพยายามมองเอกสารในมือเขา บอกฉันสิ มันเขียนว่าอะไร เขายังนิ่ง นิ้วมือเริ่มสั่นเล็กน้อย ชายชราไอเบาๆ ก่อนเอนตัวพิงพนักเก้าอี้ ผมรู้ว่ามันน่าตกใจ เสียงของเขาแหบพร่า แต่ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องจริง หญิงสาวหมดความอดทน เธอพุ่งมือไปดึงกระดาษจากมือเขา เขาไม่ทันป้องกัน กระดาษลื่นหลุดจากมือ เธออ่านมันเร็วๆ แต่แล้วดวงตาเธอก็เบิกกว้าง สีหน้าหวาดผวา มือสั่นจนกระดาษแทบร่วง นี่มัน เธอกลืนน้ำลายลงคอ ห้องทั้งห้องเงียบสนิท แม้แต่เสียงฝนข้างนอก ก็เหมือนหายไปชั่วขณะ เขาเงยหน้าขึ้นช้าๆ ริมฝีปากขยับอย่างยากลำบาก เธอทิ้งทุกอย่างไว้ให้ คำพูดขาดห่วง ราวกับไม่อยากจะเอ่ยออกมา หญิงสาวหันมองเขาด้วยสายตาสั่นไหว ลูกชายของเธอ เสียงเขาแผ่วลง หญิงสาวขมวดคิ้วแน่น ลูกชาย เธอส่ายหน้าเร็วๆ แต่นั่นมัน เธอกลืนน้ำลายลงคออีกครั้ง ราวกับคำพูดติดอยู่ในลำคอ เขาเองก็หายใจหนักขึ้น ชายชรานั่งนิ่ง มองพวกเขาผ่านแว่นหนา เธอรู้ใช่ไหม เสียงของเขาติดขัด เหมือนยังไม่อยากเชื่อ ว่าภรรยาฉันไม่เคยมีลูก หญิงสาวพยักหน้า เธอรู้ดี เขารู้ดี ทุกคนรู้ดี ภรรยาของเขาเป็นหมัน ไม่มีทางมีลูกได้ แต่มันเขียนชัดเจน เธอกระซิบ เธอเงยหน้ามองเขา ริมฝีปากเริ่มซีด หมายความว่า เสียงของเธอเบาหวิว เขากำหมัดแน่น ขากรรไกรขบกันจนเป็นสัน หมายความว่า เขาพูดต่อ เสียงแหบต่ำ เธอมีลูกกับคนอื่น ทันใดนั้น เสียงฟ้าผ่าก็ดังสนั่น สว่างวาบไปทั่วห้อง แสงสายฟ้าฉายเงาพวกเขาบนผนัง หญิงสาวอ้าปากค้าง มือเย็นเฉียบ ชายชราหรี่ตามองพวกเขา ก่อนพูดเสียงเรียบ และมีอีกสิ่งหนึ่ง ทั้งคู่หันขวับมามอง ชายชราผลักเอกสารอีกแผ่นมาข้างหน้า เขาค่อยๆหยิบมันขึ้นมา ลมหายใจติดขัด สายตาไล่อ่านตัวอักษรที่บรรจงพิมพ์ไว้ และแล้ว หัวใจเขาก็แทบหยุดเต้น มือเขาสั่นจนกระดาษแทบหลุดจากมือ ดวงตาจับจ้องตัวอักษรตรงหน้า ลมหายใจติดขัด เหมือนมีบางอย่างจุกอยู่ในลำคอ หญิงสาวข้างกายมองเขานิ่ง สีหน้าซีดเผือด เธอไม่กล้าถาม เพราะแค่เห็นปฏิกิริยาของเขา ก็รู้แล้วว่ามันต้องเป็นเรื่องเลวร้าย ชายชรานั่งนิ่ง เฝ้าสังเกตปฏิกิริยาของพวกเขา สายตาผ่านแว่นหนาดูเย็นชา เขาค่อยๆเงยหน้าขึ้น มองชายชราอย่างไม่เชื่อสายตา นี่มันเป็นไปไม่ได้ เสียงของเขาแผ่วเบา ราวกับยังไม่อยากยอมรับ หญิงสาวเอื้อมมือมาแตะแขนเขา มันเขียนว่าอะไร เสียงเธอสั่น เขาไม่ตอบทันที แค่ยื่นกระดาษให้เธอ เธอรับมันมา ดวงตาไล่ไปตามบรรทัด และแล้ว เธอก็กลั้นหายใจ มือกำกระดาษแน่น ริมฝีปากเริ่มสั่น เธอเงยหน้ามองเขา นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน เขาหันไปจ้องชายชรา มันต้องมีการปลอมแปลงแน่ๆ เสียงเขาสั่นเครือ ชายชราส่ายหน้า ทั้งหมดเป็นเอกสารจริง เขาหัวเราะในลำคอ เสียงหัวเราะแห้งผาก เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง หมายความว่า หญิงสาวพูดช้าๆ ราวกับไม่อยากเอ่ยมันออกมา ฉันเป็นภรรยาคนใหม่ของคุณไม่ได้ เขาหันขวับมามองเธอ หมายความว่า เธอกลืนน้ำลายลงคอ ฉันเป็นลูกสาวของเธอ ห้องทั้งห้องเงียบสนิท ไม่มีแม้แต่เสียงลมหายใจ ข้างนอกฟ้าแลบวาบอีกครั้ง เผยให้เห็นสีหน้าซีดเผือดของเขา หญิงสาวตัวสั่น เธอทิ้งกระดาษลงบนโต๊ะ เหมือนมันเป็นของร้อน มันเป็นไปไม่ได้ เธอพึมพำ เธอยกมือปิดปาก ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ไม่ ไม่นะ เธอส่ายหน้าช้าๆ เดินถอยหลังออกห่างจากเขา เขายังนิ่ง ราวกับถูกตรึงไว้กับเก้าอี้ คำพูดในเอกสารยังชัดเจนในหัวเขา ลูกชายของฉันจะได้รับมรดกทั้งหมด รวมถึงลูกสาวที่เกิดจากความลับที่ฉันไม่เคยเปิดเผย เสียงชายชราดังขึ้นอีกครั้ง น้ำเสียงราบเรียบ เธอเป็นลูกสาวของภรรยาคุณ กับชายอีกคน ดวงตาเขาสั่นไหว เธอเองก็เช่นกัน ทั้งคู่มองกันด้วยสายตาหวาดหวั่น ความจริงที่เพิ่งถูกเปิดเผย มันเลวร้ายเกินกว่าจะรับไหว หญิงสาวถอยหลังจนแผ่นหลังชนกำแพง มือเธอสั่น ขาทั้งสองข้างแทบไม่มีแรงพยุงตัว ดวงตาเธอยังจับจ้องกระดาษที่ตกอยู่บนโต๊ะ คำพูดในนั้น มันฝังลึกเข้าไปในหัว เธอกลืนน้ำลายลงคอ แห้งผาก จู่ๆก็รู้สึกคลื่นไส้ เธอหายใจแรงขึ้น เหมือนอากาศในห้องนี้หมดไปในพริบตา เขายังนั่งนิ่ง ดวงตาว่างเปล่า ราวกับสมองยังประมวลผลความจริงนี้ไม่ได้ เธอเป็นลูกสาวของภรรยาเขา ซึ่งหมายความว่า เธอเป็นลูกของผู้หญิงที่เขาเพิ่งฝังไป และเขาเอง ก็กำลังจะใช้ชีวิตร่วมกับเธอ ในฐานะภรรยาคนใหม่ ข้างนอกฟ้าแลบอีกครั้ง เสียงฟ้าผ่าดังกึกก้อง เหมือนซ้ำเติมความโหดร้ายของโชคชะตา หญิงสาวส่ายหน้ารัวๆ น้ำตาเริ่มไหลออกมา ไม่นะไม่ เธอพูดเสียงสั่น มันต้องมีอะไรผิดพลาด เธอหันขวับไปมองชายชรา นี่เป็นเรื่องโกหกใช่ไหม ชายชราไม่ตอบ แค่ถอนหายใจเบาๆ หยิบเอกสารอีกแผ่นขึ้นมา พลิกมันไปด้านหลัง แล้ววางลงบนโต๊ะ เธอควรดูนี่ เสียงเขาแหบแห้ง หญิงสาวก้าวขาไม่ออก แต่ในที่สุด เธอก็เดินเข้าไปหยิบมันขึ้นมา มือเธอสั่นจนแทบถือกระดาษไม่อยู่ เธออ่านอย่างรวดเร็ว แล้วทันใดนั้น เธอก็อ้าปากค้าง หัวใจเต้นโครมคราม นี่มัน เสียงเธอแผ่วเบา เขาเห็นสีหน้าตื่นตระหนกของเธอ จึงพยายามชะโงกหน้ามาดู แต่เธอกำกระดาษแน่น อะไร เขาถามเสียงต่ำ เธอหันมามองเขาช้าๆ ดวงตาเธอเบิกกว้าง ราวกับเห็นผี ริมฝีปากสั่น ก่อนจะเอ่ยออกมาเบาๆ ฉันไม่ใช่ลูกสาวของเธอ เขาหรี่ตา หมายความว่าอะไร เธอกลืนน้ำลาย สูดหายใจลึก แล้วพูดออกมาชัดเจน ฉันเป็นลูกสาวของคุณ ห้องทั้งห้องเงียบสนิท หัวใจเขากระตุกวูบ เลือดในกายเย็นเฉียบ ข้างนอก เสียงฟ้าผ่าดังสนั่นอีกครั้ง เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มลงมา เสียงฟ้าร้องดังกึกก้อง แต่ไม่ดังเท่าหัวใจเขาที่เต้นกระหน่ำ ดวงตาเขาจับจ้องหญิงสาวตรงหน้า มือเธอยังคงกำกระดาษแน่น ดวงตาเต็มไปด้วยความสับสน หวาดกลัว และขยะแขยง ไม่ เขาพึมพำ เสียงสั่นเครือ เธอหายใจแรงขึ้น เหมือนพยายามกลั้นไม่ให้อาเจียน มือเธอกำขอบโต๊ะ เหมือนจะพยุงตัวไม่ให้ล้มลงไป นี่มันเป็นไปไม่ได้ เขาพูดช้าๆ ดวงตาสั่นไหว ชายชราเอนตัวพิงพนักเก้าอี้ ถอนหายใจเบาๆ เอกสารนั้นเป็นผลตรวจ ดี เอ็น เอ เขากล่าวเสียงราบเรียบ ทำไว้ก่อนที่เธอจะเสีย เขาชะงัก หันขวับไปมองชายชรา ดวงตาเต็มไปด้วยคำถาม หมายความว่า เสียงเขาติดขัด ชายชราพยักหน้าช้าๆ ใช่ เสียงของเขาเย็นชา ลูกสาวที่เธอทิ้งไว้ให้ คือเลือดเนื้อเชื้อเชื้อของเธอเอง ร่างเขาแข็งทื่อ หูอื้อ เขาหันไปมองหญิงสาว เธอยังยืนตัวแข็ง มือที่กำกระดาษเริ่มสั่นมากขึ้น เธอสบตาเขา ดวงตาเต็มไปด้วยความสับสน ความกลัว และความขยะแขยง คุณโกหกฉันมาตลอด เธอพึมพำ เขาอ้าปากจะพูดอะไรบางอย่าง แต่กลับไม่มีเสียงใดๆออกมา เธอหอบหายใจหนัก ดวงตาเริ่มแดงก่ำ ฉันเป็นลูกของคุณ เสียงเธอสั่นเครือ แต่คุณกลับพาฉันมาอยู่ข้างๆ ในฐานะเมีย เธอกรีดร้องออกมา เสียงสะท้อนก้องไปทั่วห้อง เขาเซถอยหลัง หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เธอจ้องเขา ริมฝีปากสั่นระริก ก่อนจะกระซิบออกมาเบาๆ แต่มันดังพอจะทำให้เขาหายใจไม่ออก ฉันขยะแขยง เธอหมุนตัววิ่งไปที่ประตู เขายื่นมือออกไป เหมือนอยากจะรั้งเธอไว้ แต่เขาทำไม่ได้ ขาทั้งสองข้างไม่ขยับ เขาได้แต่มองเธอพุ่งออกไปจากห้อง เสียงฝีเท้าเธอหายไปในความมืดของทางเดิน เหลือเพียงเขา ยืนอยู่ท่ามกลางเอกสารที่กระจัดกระจาย และความจริงที่โหดร้าย ที่ไม่มีวันลบล้างได้อีกต่อไป เขายืนอยู่ตรงนั้น ร่างแข็งทื่อ สายตาจับจ้องไปที่ประตูที่เธอเพิ่งวิ่งออกไป เสียงฝีเท้ายังสะท้อนอยู่ในหัว เธอไปแล้ว เธอหนีจากเขา จากทุกอย่างที่เพิ่งได้รับรู้ ลมหายใจเขาหนักอึ้ง มือกำแน่นจนเล็บจิกเข้าไปในฝ่ามือ ดวงตาหยุดนิ่งอยู่ที่กระดาษใบหนึ่ง มันค่อยๆร่วงลงจากโต๊ะ ปลิวเบาๆแล้วตกลงสู่พื้น ผลตรวจ ดี เอ็น เอ หลักฐานที่ทำลายทุกอย่างในชีวิตเขา ชายชรายังคงนั่งอยู่ที่เดิม สีหน้าของเขาเรียบเฉย แต่แววตากลับบ่งบอกถึงบางอย่าง เธอไม่ควรจะรู้ความจริง เสียงเขาแหบพร่า เธอควรจะได้ใช้ชีวิตต่อไป โดยที่ไม่ต้องรู้ เขากำหมัดแน่น ขากรรไกรขบกันจนเป็นสัน แล้วทำไมถึงบอกเธอ น้ำเสียงของเขาเย็นเยียบ ชายชราถอนหายใจเบาๆ ก่อนจะดึงซองเอกสารออกมาอีกใบ แล้วเลื่อนมันมาตรงหน้าเขา เพราะมันเป็นคำสั่งของภรรยาเธอเอง เขาชะงัก สายตาจับจ้องซองจดหมายสีน้ำตาลตรงหน้า ลมหายใจติดขัด ชายชราผลักมันมาให้เขา เธอฝากมันไว้ก่อนตาย เขาไม่กล้าหยิบมันขึ้นมา แต่สุดท้ายก็เอื้อมมือไปคว้า มือเขาสั่น ค่อยๆเปิดซอง จดหมายข้างในมีเพียงไม่กี่บรรทัด แต่ทุกคำ เหมือนมีดที่กรีดลงกลางอกเขา ฉันรู้มาตลอดว่าสักวันเขาจะต้องพบความจริง และฉันเลือกที่จะให้เขาเจอมันหลังจากที่ฉันตายไปแล้ว เธอคือเลือดเนื้อของเขา และฉันจะไม่มีวันยอมให้เธอตกอยู่ในเงื้อมมือของเขาอีก กระดาษหล่นจากมือ ร่วงลงไปกองกับพื้น คำพูดสุดท้ายยังคงก้องอยู่ในหัว ฉันรู้ดีว่าเขาเป็นคนยังไง และฉันต้องหยุดมัน ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม ดวงตาเขาเบิกกว้าง ราวกับเพิ่งเข้าใจบางอย่าง ริมฝีปากแห้งผาก เสียงฟ้าร้องดังขึ้นอีกครั้ง เหมือนเป็นเสียงหัวเราะเยาะของโชคชะตา มือเขาสั่นหนักขึ้น ก่อนจะค่อยๆคลายออก เขาหัวเราะเบาๆ หัวเราะอย่างสิ้นหวัง ทุกอย่าง มันคือกับดักของเธอ ภรรยาของเขาไม่เคยจากไปจริงๆ เธอทิ้งมรดกชิ้นสุดท้ายไว้ให้เขา และมันไม่ใช่เงินทอง ไม่ใช่ทรัพย์สิน แต่เป็นความพินาศที่ไม่มีวันแก้ไขได้อีกแล้ว เขาทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้ ใบหน้าซีดเผือด มือยังสั่นระริก สายตาจับจ้องกระดาษที่ตกอยู่บนพื้น ตัวอักษรเหล่านั้นยังคงก้องในหัว ฉันต้องหยุดมัน ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม ลมหายใจของเขาติดขัด เหมือนมีบางอย่างกดทับอยู่กลางอก หญิงสาวจากไปแล้ว เธอไม่มีวันหันกลับมา ไม่มีวันมองหน้าเขาได้อีก และเขาเองก็ไม่มีวันแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นได้ ชายชรายังคงนั่งอยู่ที่เดิม มองเขาด้วยแววตานิ่งสงบ ราวกับรอให้ทุกอย่างจบลง เธอวางแผนมาทั้งหมด เสียงเขาแผ่วเบา ดวงตายังคงจับจ้องความว่างเปล่า ชายชราพยักหน้าเบาๆ ใช่ ไม่มีความลังเลในน้ำเสียง และตอนนี้เธอชนะ เขาหัวเราะในลำคอ เสียงหัวเราะเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ใช่ เธอชนะ ภรรยาของเขาชนะแม้ในวันที่เธอไม่มีชีวิตอยู่แล้ว เธอทิ้งทุกอย่างไว้ เพื่อให้เขาต้องจมอยู่กับฝันร้ายตลอดไป เขาหลับตาลง ภาพทุกอย่างไหลย้อนกลับมา วันแรกที่เขาพบหญิงสาว รอยยิ้มของเธอ ดวงตาที่เคยเปล่งประกาย เสียงหัวเราะเบาๆที่เคยทำให้เขาอบอุ่นหัวใจ แต่ตอนนี้ เขารู้แล้วว่าทุกอย่างเป็นไปไม่ได้ มันไม่มีวันเป็นไปได้ตั้งแต่แรก เขาไม่มีทางลบล้างความผิดนี้ได้ ไม่มีทางทำให้เธอกลับมาเชื่อใจเขาอีก แม้จะย้อนเวลากลับไป ทุกอย่างก็ยังจบลงแบบเดิม เขาลืมตาขึ้นช้าๆ มองไปรอบห้อง ทุกอย่างเงียบสงัด ข้างนอกฝนยังคงตกหนัก เสียงฟ้าร้องดังขึ้นเป็นระยะ แสงไฟในห้องสลัวลง เงาของเขาสะท้อนบนพื้นไม้ บิดเบี้ยวและโดดเดี่ยว เขาค่อยๆลุกขึ้นยืน ก้าวไปที่หน้าต่าง มองออกไปยังท้องฟ้าสีดำทะมึน แสงสายฟ้าแลบวาบอีกครั้ง เผยให้เห็นเงาของเขาในกระจก เงาที่ไม่ใช่เขาอีกต่อไป เขาสูดหายใจเข้าลึก ก่อนจะปล่อยมันออกมาช้าๆ แล้วในที่สุด เขาก็หมุนตัวเดินออกจากห้อง ก้าวเดินไปในความมืด โดยไม่มีจุดหมาย ไม่มีที่ไป และไม่มีวันหวนกลับมาอีก